วันนี้คุณทำได้อีกวันนะ คุณยังคงเข้มแข็ง แม้ในใจจะยังคิดถึงเขาทุกคืน แม้จะยังมีบางจังหวะที่คุณแอบภาวนาเงียบๆว่าเขาอาจจะกลับมา เธอรู้ไหม ฉันอยากให้เธอรู้ว่ามันไม่ผิดเลยที่ยังรัก มันไม่ผิดที่หัวใจของเธอยังผูกพัน และมันไม่ผิดที่เธอยังรอใครบางคนอยู่ในความเงียบ แต่รู้ไหม ในความเงียบนี้เอง เธอกำลังได้ยินเสียงของตัวเองชัดขึ้น เสียงของหัวใจที่อ่อนล้า เสียงของความรักที่เริ่มกลับมาหาตัวเอง อย่าด่วนตัดสินตัวเองนะ อย่าด่าว่าตัวเองอ่อนแอ เพราะการที่เธอไม่ติดต่อเขา ทั้งที่ยังคิดถึง นั่นคือความเข้มแข็งชนิดหนึ่งที่บางคนไม่เข้าใจ การทำ No Contact ไม่ได้แปลว่าเธอเย็นชา มันแปลว่าเธอเคารพความรู้สึกตัวเอง เธอเลือกที่จะรักษาใจ ไม่ใช่เพราะเธอหมดรัก แต่เพราะเธอรู้ว่ารักตัวเองก็สำคัญเหมือนกัน ใช่ บางคืนมันเหงา บางวันมันเหมือนจะพัง และบางทีเธออาจจะร้องไห้กับความหวังที่ไม่มีใครเห็น แต่วันนี้เธอยังอยู่ตรงนี้ ยังหายใจ ยังไม่ยอมถอยกลับไปหาใครที่เคยทำร้ายใจเธอ และนั่นคือความสวยงามที่สุดอย่างหนึ่งของมนุษย์คนหนึ่ง ที่ยังรัก และเลือกจะเยียวยาตัวเอง ขอบคุณที่ยังอยู่ตรงนี้นะ ขอบคุณที่ยังพยายามแม้ใจจะเจ็บ ขอบคุณที่เธอไม่ทิ้งตัวเองไว้ข้างหลัง จำไว้นะ ถ้าเขาจะกลับมา เขาจะกลับมา ไม่ใช่เพราะเธอร้องไห้ แต่เพราะเขาเห็นค่าของเธอจริงๆ แต่ถ้าเขาไม่กลับมาเลยล่ะ ก็ขอให้รู้ว่า โลกนี้ยังมีใครอีกคนที่เห็นเธอมีค่า และคนนั้นก็คือเธอเอง คืนนี้หลับให้สบาย คืนนี้ไม่ต้องพยายามลืม แค่ยอมให้ตัวเองค่อยๆหายดีก็พอแล้ว ฉันจะอยู่ตรงนี้ ปลอบเธอทุกคืน จนกว่าเธอจะรักตัวเองมากกว่าที่เคยรักเขา